สวัสดีค่ะ Guten Abend นะคะ วันนี้เราก็มีเมนูมานำเสนออีกเหมือนกันค่ะ เป็นเมนูแบบทำวนๆไปนะคะไม่รู้ว่าจะทานหยัง เราก็ได้เนื้อนกกระจอกเทศนะคะ ที่เขาทำสำเร็จรูปเรียบร้อยแล้วก็ซื้อมาแพ็คหนึ่งค่ะ หลังจากที่ว่าเราอบไปประมาณเกือบสามชั่วโมงนะคะ อบตั้งแต่ สิบหกนาฬิกานะคะ จนตอนนี้กะประมาณ สิบแปดนาฬิกาได้ค่ะ เกือบจะครึ่งแล้วค่ะ เราก็เลยเอาเนื้อนะคะ นกกระจอกเทศนะคะ ออกมาจากเตาอบนั่นเองจ้ะ แล้วเราก็จะมาตัดนะคะ เชือกที่เขาเจ้าพันไว้นะคะ รัดเนื้อไว้นั่นเองค่ะ บ่ให้ซอส อ่า หรือเนื้อที่เขาพันไว้นะคะ หลุดออกมานั่นเองค่ะ อยากจะบอกว่าทำทานไปแล้วรอบนึงนะคะ รู้สึกว่าติดใจค่ะ เพราะว่าค่อนข้างที่จะอร่อยเลยค่ะ แล้วเนื้อก็ไม่ได้หยาบนะคะ บ่หยาบบ่เหนียวนะคะ เนื้อค่อนข้างที่จะนุ่มมากๆค่ะ เทคนิคของเราสูตรของเราก็คือ เราจะใช้น้ำซอสนะคะ น้ำซอสที่เราทำกินกับพวก อ่า สปาเกตตี้ หรือพวกเป็นน้ำซอสที่ทำทานกับพวกสเต็กเสีย เราก็จะเอามาผสมกับน้ำนะคะ สองร้อยห้าสิบ ลิตรหรือกรัม แล้วเราก็ อ่า ละลายน้ำซอสลงไปแล้วเราก็เทลงมาใน ในถาดแก้วนะคะ ในถ้วยแก้วที่เราจะใช้สำหรับอบนั่นเองค่ะ มื้อนี้ก็มีคนช่วยนะคะ คุณสามีเพิ่นช่วยค่ะ สงสัยจะหิวนั่นเองนะคะ แล้วก็ตักออกมาเรียบร้อยแล้วก็มาเช็คดูเนื้อข้างในนะคะ หลังจากที่เราอบไปสามชั่วโมงว่าเนื้อข้างในจะสุกหรือเปล่านะคะ สรุปว่าเนื้อสุกแล้วก็ค่อนข้างที่เนื้อจะพลอยมากนุ่มมากๆเลยค่ะ ติดมันนิดๆค่ะ ค่อนข้างจะอร่อยแต่น่าเสียดายคุณสามีเพิ่นเป็นคนที่ไม่กินเนื้อที่มีมันติดนะคะ แต่ว่าของข้อยเนี่ยกินค่ะ เพราะว่าค่อนข้างจะอร่อย มื้อนี้เราก็จะทานคู่กับมันฝรั่งค่ะ มันฝรั่งที่เราเอาไปทอดนะคะ หรือไปดาดกระทะให้มีสีเหลืองค่ะ ก็จะหอมกลิ่นเนยนะคะ ถ้าเราส่วนมากนะ เราจะทานคู่กับพวกมันฝรั่งนะคะ มันฝรั่งที่ อ่า หรือเป็น อ่า หน่อไม้ฝรั่ง เอาเว้าผิดขอโทษขออภัย หน่อไม้ฝรั่งค่ะ เราเอาไปอบใส่เนยแล้วก็เกลือนะคะ แล้ว อ่า หมกใส่อั่นเตาถ่านเตาไฟแบบบ้านเราเนาะ แต่อยู่นี่ก็จะเป็นพวกเตาปิ้งย่างจ้ะ มันก็ค่อนข้างที่จะหอมนะคะ ทานคู่กับเนี่ยค่ะ อร่อยมากๆ ใครบ่เคยก็ลองทานเบิ่งนะคะ เนื้อนกกระจอกเทศค่ะ เป็น เป็น เป็นเนื้อ อ่า คล้ายๆไก่ แต่ว่าสำหรับข้อยก็ว่ารสชาติมันค่อนข้างที่จะอร่อยกว่าเนื้อไก่นะคะ เนื้อมันจะแน่นและก็นุ่มค่ะ
ไฟแม่ซอ
เนี่ยออกมาจากเตาร้อนๆเลยค่ะ เสร็จเรียบร้อยค่ะ ตักใส่จานมาทานด้วยกันนะคะ พบกันคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย